ขนมปาดไทลื้อเนี่ยเจ้า ตี้ว่ามีมาตั้งแต่ก่อนเนี่ย ตี้ว่าทำจากกะทินะเจ้าเนาะ นอกจากแป้งข้าวจ้าวแล้วจะมีกะทิ กะทิก็คือคั้นจากมะพร้าวสดตี้ว่ามีอยู่ในสวน อยู่ในครัวเรือน ซึ่งการถ่ายทอดมาเรื่องกะทิ ก็อยากจะหื้อความฮู้ว่าเรื่องกะทิ กุนไทลื้อทำมานี่ทำอย่างถูกต้อง ถ้ายุคปัจจุบันนี้เฮาไปอ่านในรายงานของงานวิจัยต่างๆ ของนักวิชาการ เฮาอีหันว่า กะทิ ถ้าเฮาคั้นกะทิเอามาต้ม แล้วก็คน ใช้วิธีการคนนะ บ่หื้อกะทินี่แตกมัน ตรงนี้จะได้ไขมันจากมะพร้าว จากกะทิ เป๋นไขมันดี แต่ว่าถ้าเฮาปล่อยต้มหรือหื้อมันเดือดพล่าน หื้อเดือด กะทิแตกมัน ไขมันจากกะทิตี้แตกมันอีเป๋นพิษต่อร่างกายเฮา เป๋นคอเลสเตอรอลสูงในตัวนี้ ฉะนั้นกุนลื้อจึงนิยมว่าถ้ากุนขนมปาด ก็อีกวนน้ำ อีน้ำกะทิ น้ำหางกะทิ ผสมกับน้ำอ้อย เฮากุน กุนจนว่ามันฮ้อนได้ตี้ แต่ว่าบ่หื้อมันเดือดแตกมันนะ เมื่อมันฮ้อนได้ตี้ก็จะเอาน้ำแป้งข้าวจ้าว เอาข้าวจ้าวเนี่ยผสมกับน้ำ แล้วก็เอามาใส่ แล้วก็จะกุนอยู่จะอี้ ก็คือกวนไปจนได้เวลา 2-3 ชั่วโมงนะเจ้า 3 ชั่วโมงนี่เป๋นอย่างน้อย เพื่อว่าหื้อมันได้โตตี้สุด ถ้าว่าบ่ถึง 3 ชั่วโมงมันสุกก็จริง แต่ว่าเวลาเอาไปใส่ถาดได้สักคืนเนี่ย มันก็อีแฉะ เกิดการคายน้ำนะเจ้า ฉะนั้นกุนไทลื้อจะใจ๊เวลาก็คือว่าหื้อน้ำกะทิ น้ำตาล น้ำอ้อย แล้วก็แป้ง กุนเป๋นเนื้อเดียวกั๋นหมดเจ้า หื้อผสมเป๋นเนื้อเดียวกั๋น มันจึงจะเก็บได้เป๋นคืนสองคืนปู้นนะเจ้า โดยตี้ว่าขนมปาดเฮาอีนิ่มอีลำนะเจ้า